ผลไม้ฤดูกาลนะครับ สินค้า เดินชมตลาดนะ อ่าตอนนี้จะมีตลาดผักย้ายมาอยู่ชั่วคราวนะครับก็เขามาซื้อผัก ในโซนพริกนะ พริก สวยๆนะฮะราคาก็โอเคอยู่นะฮะ
โอ้ยหนูไม่ได้พก เอากระหล่ำก่อนไหมเพราะว่าผักชีสั่งไว้แล้ว
ดูต้องโอกอะ มาเช็คราคาผักนะครับ ผักมันจะ ราคาดีอยู่นะ
เท่าไหร่วันนี้
ต้นหอมสามห้านะ อากาศไม่ร้อนนะครับ แต่รถ ไม่เป็นระบบนะรถวุ่นวาย ทางรถเข็นทางรถมอเตอร์ไซค์จอด ต้องดูดีๆนะฮะ แตงกวา ดูหัวผักกาดครับ
ล็อก เก้าลงไปเป็นขยะถูกนั่นแหละค่ะที่สอง
ฝากถังขยะ
ฝั่งถังขยะเลย
ข้อเสียก็คือที่จอดรถ จอดรถหายากมาก แต่ก็ประมาณ เอ่อต้นปี ต้นปีหน้าก็จะย้ายกลับไปที่เดิมแล้วนะฮะ ตลาดผัก นี่โซนผักท้ายรถนะอันนี้คือสดใหม่ มาตั้งแต่เช้า แต่ราคาก็จะสูงกว่าในแผงนิดนึง แต่ก็อยู่ได้หลายวัน
โอ้ห้าสิบเอาไหม
ดู
ฮะ
ดูดิ
หรือว่ามันเหลืองไป
เดี๋ยวไป
แล้วนุ่มแบบ
แต่ดูร้านนี้ แพงเริ่มแพงแล้ว ไม่โออยู่ เออ กวางตุ้งฮะ ยี่สิบบาทกับ อันนี้
อันนี้ไม่ขมนะ
ฟักแมวมะระหวานฮะ โลร้อยยี่สิบ ยอดฟักแมวก็มีฮะ ดอกหอมเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านะฮะ มะระหวานฟักแมวโลละสามสิบ เพกาเลนฟ้าห้าสิบห้า
เห็นนู่นไหม
ถั่วฝักยาวถุงห้าโลถุงละร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ขออนุญาตเดินเร็วนะครับ เพราะว่ารถจอดตูด แตงกวาสองร้อยกว่านะ แล้วเราจะไปที่ ผักเมืองหนาวซื้อเห็ดนะ อันนี้โซนเห็ด
ห้าสิบห้าจ้ะ
เห็ดออรินจิดอกเล็ก นี่มัน แครอทนะครับ อันนี้เบอร์รอง
อันนี้สามอย่างนะคะ
บรอกโคลี
ทอดไปโตแล้วจะลง
เห็ดราคาถูกมากครับ ออรินจิเอาไปย่างนะครับ แต่ปีใหม่แล้วซื้อกลับบ้าน ไม่ซื้อ เออ เราจะไปโซนเครื่องเทศครับโซนตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องเทศ เครื่องเทศก็จะมีเครื่องเทศต่างๆนานาเลยฮะ ขายใบมะกรูด กระชาย
เอาไม่ได้ไหม
ขาแก่ขาอ่อนมีหมดนะฮะ แต่ไม่ไม่รู้ราคานะไม่ติดราคา อาจจะเบียดหัวหน่อยนะฮะ นี่เห็ดนางฟ้านะครับ อันนี้ผักสลัดฮะ ผักเมืองหนาว โลละห้าสิบ อันนี้ใบเหลียงฮะเป็นของนะ ใบเหลียงสตอ ลูกเนียงดอง อันนี้กระเป๋าโหระพา อ๋อนี่ไง ผักบุ้ง หนึ่งร้อยบาทฮะมัดละหนึ่งร้อย มัดหนึ่งก็จะมีห้าโล ถ้าขายปลีกก็โลละยี่สิบห้านะฮะ มีราคาปลีกนะครับ หมดโซนผักแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นโซน ผลไม้ในลำไย สองโลร้อยนะครับโลละห้าสิบ ถัดไปเป็น อันนี้คืออะไรวะเนี่ยบ๊วยสตรอเบอรี่ฮะสตรอเบอรี่ ดูราคาสตรอเบอรี่เนี่ยสตรอเบอรี่ สามห้านะฮะ สตรอเบอรี่ มีขายปลีกขายส่งเลยฮะ อันนี้โซนทุเรียนทุเรียนยังเหลืออยู่นะครับ ขอบคุณที่ที่มารับชมนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดใหม่โอกาสหน้านะฮะ เสร็จละ จะกลับแล้วนะครับ จะไปจอดรถติดฮะ ลานจอดรถ ถ้ามาเราจะเจอสภาพแบบนี้นะฮะ บรรยากาศรถติด จบไลฟ์สดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ลำยังไม่มา บังแดดให้พักก่อน